สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนางเพิ่มพูนนะคะ วันเกิดน้องบัวบานนะคะแม่แม่จ๋าโอ้สุดยอดเลย
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าป้าบัวบานของเรานะฮะ
โอ้ เจลำอยู่ด้านหลัง มุเขาอยู่ด้านหลัง
เอาละครับ
น้องบัวบานอายุเก้าขวบนะคะ Happy birthday Happy birthday น้องบัวบานนะคะ
ปรบมือต้อนรับน้องบัวบานดังๆพร้อมกันครับ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ฉลองวันเกิดให้กับน้องบัวบานนะคะทั้งในส่วนของแม่ๆแล้วก็นักท่องเที่ยวรวมถึงเพื่อนๆนะคะช้างของน้องบัวบานด้วยค่ะ
As now, today is mark, today marks the ninth birthday of Boban. Boban is complete nine years old today, so congratulations, Boban.
เราจะไปที่เค้กของบัวบานค่ะมีแม่แม่ใจดีนะคะที่เตรียมเค้กไว้กับน้องบัวบานด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลงแล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับน้องบัวบานค่ะและจะได้ดูบรรยากาศน้องบัวบานได้เป่าเค้กนะคะเป่าเทียนค่ะ เอาละค่ะ
นะครับโอ้โหเค้กก้อนโตของน้องบัวบานวันนี้จัดแต่งสวยงามเลยครับผม
มีทั้งผลไม้ที่น้องบัวชอบนะคะ
สุดยอดเลยค่ะแม่แม่เป็นงานวันเกิดที่อลังการยิ่งใหญ่มาก โอ้นี่พี่เพชร อันนี้พี่เพชร Happy birthday กับพี่บัวโอ้โหอลังการมากค่ะแม่แม่ สุดยอด
บัวบานของเรามาพร้อมกับมาลัยแบงค์แดงแบงค์เขียวและก็แบงค์ม่วงแบงค์เทานะ
เค้กอลังการมาก อลังการ
ปีนี้น้องบัวบานนะคะได้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไรเท่าไหร่นะคะ สำหรับน้องบัวบานนะคะ น้องบัวบาน
หนูหนูโทษนะคะหนูโทษนะ
พ่อ
พ่อปัดผมหน่อยพ่อ
ตามตามตามยาย บัวบานอายุครบเก้า
พระเอกของช่อง ยูทูบ พลายบัวบานนะคะ
และเฮียเปิ้ลไทยแลนด์ครับมียอดผู้ชมถึงหนึ่งล้านสามแสนคนเลย
และที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าในปีนี้บัวบานมีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะด้วยได้เอ่อเรียกอะไรนะรางวัลนะคะวันเกิดยอดอยู่ที่กว่าหนึ่งแสนหนึ่งอ่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะ
บัวบานครับแบ่งพี่ๆพิธีกรด้วยนะ
สุดยอดค่ะ สุดยอดมาก
เรามาช่วยกันนะคะร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้องบัวบาน
เอาละครับตอนนี้บัวบานพร้อมหรือยังครับบัวบาน บัวบานพร้อมแล้วเชียร์เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เอฟ ซี พร้อมหรือยังครับ เอฟ ซี
ลองนะคะ ละมุนละมุนท่ามกลางแสงแดด
To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday Happy birthday สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
และตอนนี้นะครับบัวบานได้ มาเป่าเทียนแล้วก็ รับเค้กตัดเค้กแล้วนะแบ่งปันความสุขและตอนนี้ขอเชิญพ่อเสือพ่อสิงห์ครับด้านหน้าบัวบานเราจะมี เซอร์ไพรส์พิเศษจากอเมริกา
เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ครับจากอเมริกาเลยทีเดียว อะไรเนี่ย คนละห้าพันนะ คนละห้าพันนะ พ่อเสือพ่อสิงห์ครับรับไหวไหมฮะหนัก
เหรียญใช่ไหมเหรียญ
โอ้สุดยอดอลังการ
พ่อเสือพ่อสิงห์ครับ
เหรียญ
นะคะ เอาละค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยากจะสัมภาษณ์บัวบานเหมือนกันเนาะบัวบานจะว่ายังไงนะรู้สึกไงบ้างคะบัวบาน
ดีใจไหมลูก
สุดยอดเลย ส่งเสียงว่าดีใจนะเออดีใจมากๆแล้วแฟนคลับนะถ่ายภาพกับบัวบานด้วย
ได้ค่ะถ่ายภาพเลยนะคะเชิญค่ะ
เป็นภาพในการการฉลองครบเก้าปีของบัวบานครับ
จะหาตากล้องจะหาตากล้องถ่ายให้แม่ด้วยป่ะ
สักสักพักค่ะแม่
นะวันนี้อันนี้วิดีโอใช่ไหมโอเค
ค่ะ
อ่าแม่แม่
พี่บัวเหยียบทำไมเราลูก
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้เข้าใจง่าย
อ่า มาพี่เนมาพี่เนมา
เอากันที่ดูอยู่ที่มาไม่ได้ มาได้แล้วก็ กำลังใจทุกท่านเลย
นี่นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะน้องบัวบาน คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ ดีใจกับน้องบัวบานมากๆนะคะ ที่มีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี รักและก็เมตตาเอ็นดู นะคะ น้องบัวบานอลังการ นะคะ ทั่วโลกเลย นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า